สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่แล้วก็ของเล่นล็อตใหม่นะคะ ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้อัปเดตของลง ยูทูป นะคะ ดังนั้นใครสนใจอยากติดตามนะคะ แนะนำให้ติดตามทาง TikTok นะคะ หรือว่าจะเป็นทาง ไอ จี นะ ส่วนใครนะคะที่ต้องการสอบถามหรือว่าสั่งซื้อนะคะ สามารถทักมาได้ทาง ไลน์ นะคะ ทุกช่องทางนะคะ เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ เริ่มที่พวงกุญแจสกุชชี่กันก่อนนะคะ ตรงนี้จะมีหลายแบบมากๆเลยนะคะ ราคาชิ้นละ สิบเก้า บาทนะคะ อันนี้มันจะมีเป็นลายคัพเค้กนะ จริงๆมีลายอื่นอีกเยอะมากนะคะ สนใจก็สามารถทักมาได้นะคะ สิบเก้า บาทเท่ากันทุกแบบค่ะ แบบต่อมานะคะ จะเป็นสกุชชี่ไซส์จัมโบ้นะคะ ราคาชิ้นละ ห้าสิบห้า บาทนะ ตัวนี้นะคะมีหลายแบบมากนะคะ แบบลายแรกนะคะ เป็นลายผลไม้ค่ะ อันนี้จะเป็นลายแตงโมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายสับปะรดนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ ลายองุ่นนะคะ แล้วก็จะเป็นลายสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวจะบีบเนื้อให้ดูอีกรอบนะคะ ราคา ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นผลไม้แบบใหม่นะ ไม้ยูนิคอร์นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคา ห้าสิบห้า บาทเหมือนกันค่ะ เซตถั่วนะคะ อันนี้จะเป็นชุดคู่นะคะ คู่ละ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะ ได้ไปสองชิ้นนะคะ เซตนี้ก็คุ้มนะ จะเป็นถั่วสีฟ้ามาใหม่นะคะ งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ แตงโมหั่นค่ะ ลูกฟุตบอลนะคะ แพนด้าถือสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายใหม่น้องน่ารักมากนะคะ แล้วก็นิ่ม slow ด้วยนะ ส่วนลายอื่นๆนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเดิมนะคะ ก็ราคาชิ้นละ ห้าสิบห้า บาทเท่ากันค่ะ ถ้าใครอยากดูรายละเอียดนะคะ ก็สามารถทักมาได้ทางไลน์นะ แบบต่อมานะคะ นี่นะจะเป็นสกุชชี่แบบต่างๆนะคะ ก็เริ่มที่ลายแรกนะคะ จะเป็นลายอุ้งเท้าแมวนะคะ ราคาชิ้นละ หกสิบห้า บาทนะ ตัวนี้จะมีสีชมพูด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบสีน้ำตาลอันนี้นะคะ มีสติกเกอร์ด้วยนะ bun คริสต์มาสนะคะ อันนี้จะมีสองหน้าตานะคะ น้องน่ารักมากนะคะ ป้าย tag ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเป็น ball chain นะคะ ตัวนี้ก็จะมีลายกวางนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบลายคุณลุงซานต้านะ ราคานะคะชิ้นละ หกสิบเก้า บาทนะคะ จะเป็นตัว bun ค่ะ สกุชชี่ลูกยาแคปซูลนะคะ อันนี้จะเป็นลายแปลกใหม่มากนะ ราคา แปดสิบเก้า บาทนะคะ เนื้อจะนุ่ม slow แบบนี้นะคะ ตัวนี้จะมีหลายสีนะคะ สีก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีเป็นสีส้มขาวด้วยนะ เนื้อดีมากนะคะ bun เมลอนนะคะ นี้จะเป็นของแท้นะคะ เป็นของแบรนด์สกุชชี่ฟันค่ะ ราคานะคะชิ้นละ แปดสิบห้า บาทนะ เนื้อตัวนี้จะเป็นเนื้อที่ slow มากเลยนะคะ เนื้อนุ่ม slow ค่ะ แล้วก็สีจะมีความมุกๆเลื่อมๆด้วยนะคะ มีสีชมพูนะคะ นี้จะเป็นสีสายรุ้งค่ะ สกุชชี่ซูมิโกะนะคะ ราคาชิ้นละ แปดสิบห้า บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นป้าย tag นะคะ แล้วก็จะเป็น ball chain นะ ตอนนี้จะมีสองสีนะคะ เป็นสีน้ำตาล แล้วก็จะเป็นสีเขียวค่ะ ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะ จะเป็นประมาณไซส์กลางนะคะ เนื้อก็จะ soft ๆ slow แบบนี้นะคะ แปดสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ head bun การ์ตูนนะคะ จริงๆตัวนี้จะมีอยู่หลายลายเลยนะคะ อันนี้ลายตัวอย่างจะเป็นลายไม้ยูนิคอร์นนะ ราคานะคะ แปดสิบห้า บาทค่ะ อันนี้จะมีลายเส้นนะคะ แล้วก็จะเป็นรายละเอียดงานประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เนื้อดีแล้วก็ลายน่ารักค่ะ สกุชชี่ก้นน้องหมานะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะ จะมีเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้จะเป็นสีส้มนะ ไซส์ตัวนี้จะเป็นชิ้นใหญ่เลยนะคะ เป็นไซส์จัมโบ้แล้วก็เนื้อจะเป็นนุ่มๆนะคะ slow มากแบบนี้เลยนะ อันนี้บีบขยำฟินมากๆเลยนะคะ ราคาชิ้นละ หนึ่งร้อยสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะนี้นะจะเป็นสกุชชี่แท็กคิตตี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ อันนี้จะเป็นสินค้ามีตำหนิเลยเป็นราคาเซลล์นะ ลายเส้นอยู่ด้านล่างนะคะ เนื้อจะเป็นนิ่มๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีลายกล้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นลายพีชค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นรีวิวของเล่นนะคะ อันนี้เราไม่ได้ไล่ตามราคานะ ก็จะรีวิวแบบไปเรื่อยๆนะคะ อย่างแรกนะคะนี่นะจะเป็นสลามชานมไข่มุกมาใหม่นะคะ ตัวนี้น่ารักมากนะ สีนะคะจะเป็นโทนพาสเทลแล้วก็ของตกแต่งนะคะ จะเป็นเหมือนเม็ดไข่มุกนะคะ กระปุกละ สามสิบห้า บาทนะคะ สามกระปุก หนึ่งร้อย นะ มีสีฟ้านะคะ อันนี้เป็นสีชมพูพาสเทลนะคะ ทุกสีจะเป็นโทนพาสเทลทั้งหมดเลยนะ นี่นะคะ มีสีเหลืองแล้วก็สีเขียวด้วยน่ารักมากนะคะ สามสิบห้า บาท สามกระปุก หนึ่งร้อย ค่ะแล้วก็นี้นะคะจะเป็นน้องเป็ดบีบนะคะ รอบนี้จะเป็นสีเข้มมาใหม่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สีจะชัดมากนะ มีสีม่วงนะคะ ตรงนี้แล้วก็เขียวขาวนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสีเหลืองค่ะ ราคา สี่สิบห้า บาทนะ อย่างต่อมานะคะนี่นะจะเป็นคิงคองยืดนะคะ นี่เป็นของเล่นแก้เครียดนะคะ จะมีน้ำหนักหน่อยแล้วก็สามารถยืดได้ยาวนะคะ แล้วก็บีบเล่นได้นะ ราคากล่องละ สี่สิบห้า บาทค่ะซาลาเปาเข่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นราคา สี่สิบห้า บาทเหมือนกันนะ อันนี้น่ารักมากนะ เป็นเข่งเล็กนะคะแบบนี้เลยนะ จิ๋วๆนะคะ สามารถเอาไว้บีบเล่นได้ แล้วก็อันนี้ก็สามารถวางตกแต่งโต๊ะได้ด้วยนะ บีบเพลินๆนะคะ เข่งน่ารักมากเหมือนของจริงเลยนะคะ อันนี้ก็ราคา สี่สิบห้า ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นของเล่นบีบในกล่องนะคะ ตัวนี้น่ารักมากนะ เนื้อนะคะน้องจะเป็นเหมือนเนื้อนุ่มๆนะคะ ยุ่นๆนะ น่ารักนะคะ บีบเล่นเพลินๆได้ แล้วก็ได้กล่องน่ารักน่ารักไปด้วยนะคะ อันนี้นะจะเป็นราคากล่องละ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะ มีลายกระต่ายนะคะ กระต่ายมีสองสี แล้วก็มีเป็นลายอันนี้นะ ตุ๊กตาหมีนะคะ หลับตาข้างหนึ่งเป็นเหมือนวิ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายมังกรนะ เป็นหน้าแบบงอนๆแบบนี้ น้องน่ารักมาก แล้วก็ตัวนี้กล่องใหญ่ด้วยนะคะ ราคานะคะ ห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะแบบต่อมานะคะนี่นะจะเป็นตัวปลาท่องโกะนะคะ แล้วก็จะเป็น pineapple bun นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะหยิบตัวอย่างให้ดูนะคะ ตัวอย่างของเราจะเป็นอันนี้นะ ราคานะคะ สี่สิบห้า บาทเท่ากันทั้งสองแบบเลยนะ เนื้อนะคะจะเป็นเนื้อแบบหนุบๆค่ะ แล้วก็เหมือนของจริงมากทุกคน อันนี้เหมือนปลาท่องโกะจริงๆเลยนะ แล้วก็ได้แบบแพ็กเกจน่ารักน่ารักไปด้วยนะคะ ส่วนถ้าเนื้อตัว pineapple bun จะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อเดียวกันเลยแต่ว่าจะเป็นคนละทรงนะ มีความหยุ่นๆแล้วก็บีบมันนะคะ ราคา สี่สิบห้า บาทค่ะต่อมานะคะปลาแป้นตรงนี้จะเป็นราคา สามสิบ นะคะ มีเป็นลายมะเขือเทศนะคะ ไข่นะคะ มีเป็นแบบสุกนะคะ อันนี้จะเป็นไข่แดงด้านในนะ แล้วก็จะมีเป็นสีใสด้วยนะ ราคา สามสิบบาทนะคะ แบบต่อมานะคะนี่นะจะเป็นน้องแกะบีบนะคะ ตัวนี้จะมีเป็นหน้าสีดำนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบสีเทาอันนี้นะ ราคานะคะ สี่สิบห้า บาทนะคะ เนื้อจะเป็นเหมือนแบบโมจิยืดๆนะ อันนี้เนื้อแบบหนุบๆดีนะคะ บีบได้เพลินนะทุกคน ราคา สี่สิบห้า บาทนะคะ หมูยืดแก้เครียดนะคะ สี่สิบห้า บาทเหมือนกันนะเซตทำสลามนะคะ ตัวนี้นะน่าทำมากนะทุกคน ก็อย่างแรกนะคะ จะมีขั้นตอนมาให้นะคะที่กล่องนะคะ ส่วนด้านในนะคะจะมีเป็นกาวนะคะ บอแหลกสีนะคะ ช้อนไม้คนแล้วก็ถ้วยตวงนะ ได้ไปครบเซตแบบนี้เลยก็สามารถเอาไปทำสลามกันได้นะคะ อันนี้สามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าอยากได้สีอะไรนะคะ มีสีแดงนะคะ น้ำเงินนะคะ นี่จะเป็นสีเหลืองแล้วก็จะมีสีม่วงด้วยนะ ราคานะคะเซตละ สี่สิบห้า บาทนะคะ จะได้ไปทั้งกล่องเลยนะแบบต่อมานะคะจะเป็นสลามกับน้ำลายเอเลี่ยนนะคะ สามสิบห้า บาทนะคะ สามชิ้นหนึ่งร้อยนะคะ สามารถซื้อคละกันได้นะคะ อันนี้เราจะขอรีวิวแค่บางสีนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นน้ำลายเอเลี่ยนแบบทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ คือขวดจะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนขวดทดลองเนาะ แล้วก็จะเป็นน้ำลายเอเลี่ยนหนึ่งดึงนะคะ สีสวยมากนะคะ อันนี้จะเป็นโทนกาแล็กซี่นะ จริงๆก็จะมีสีอื่นด้วยนะคะแบบต่อมานะคะนี้จะเป็นสลามดาวนะ ตัวนี้สีน่ารักมากนะคะ คือสีนะคะจะมีความกากเพชรนะคะ แล้วก็จะเป็นสีมุกๆด้วยนะ นี่นะคะ อันนี้ให้ดูสีคร่าวๆประมาณนี้ นี่นะคะ น้องน่ารักมากเป็นแบบดาวค่ะ ราคา สามสิบห้า บาทนะ สามกระปุก หนึ่งร้อย ค่ะ แล้วก็นี้จะมีเป็นแบบสลามการ์ตูนด้วยนะ แบบต่อมานะคะนี่นะจะเป็นแบบเซตสลามนะคะทำเป็นอาหารต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากสลามเฉาก๊วยกันก่อนนะคะ เซตอันนี้น่ารักมากนะทุกคนอย่างแรกจะได้สลามไปนะคะแล้วก็จะได้เป็นเหมือนแบบฟองน้ำนะคะ ที่เอาไว้เล่นผสมกับสลามนะคะแล้วก็สามารถบีบได้นะคะ จะทำให้เป็นเหมือนแบบวุ้นๆในสลามนะ อันนี้นะคะ ก็จะสามารถบีบให้เล็กลงได้นะคะ นี่นะอันนี้จะเป็นเซตเฉาก๊วยนะคะ ราคา แปดสิบเก้า บาทนะ ได้กระปุกน่ารักน่ารักไปด้วยแล้วก็ได้ช้อนไปด้วยนะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเซตข้าวแกงนะคะ ก็ตัวนี้จะได้ที่คาดไปด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันนะคะ จะเป็นกล่องแบบนี้เลย กล่องก็เหมือนอาหารจริงๆนะคะ เซตนี้จะได้เป็นเหมือนผักปลอมนะคะ แล้วก็จะได้เป็นน้ำซอสนะคะ มีดินเบาด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบฟองน้ำนะคะ เป็นเซตช้อนแบบนี้ ของตกแต่งน่ารักมากนะคะ อันนี้นะจะเป็นเซตนะคะ เป็นเซตสลามนะ ราคานะคะ เซตละ แปดสิบเก้า บาทเท่ากันค่ะเซตสลามไข่นะคะ ตัวนี้นะจะได้เป็นเหมือนรังแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในจะเป็นฟองนะ เป็นสลามอยู่ด้านในนะคะ อันนี้ก็จะต้องไปลุ้นว่าน้องนะคะ จะเป็นสลามแบบไหนนะคะ เป็นสลามสีใสแล้วก็จะมีไข่แดงบ้างหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็สามารถเอาไว้ลุ้นกันได้นะคะ ราคานะคะเซตละ แปดสิบเก้า บาทเท่ากันค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นเซตสลามดินเบานะคะ จะได้กระปุกใหญ่กระปุกเล็กนะคะ ดินปั้นของตกแต่งแล้วก็จะมีเป็นบอแรกแถมให้ด้วยนะ อันนี้นะคะมีลายนี้แล้วก็มีลายนี้นะคะ นี่เป็นลายแพนด้านะ ราคาเซตละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะแบบต่อมานะคะจะเป็นเกม Spot It นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกมการ์ดแบบนี้เลยนะกำลังฮิตใน TikTok นะคะ มีลายนี้นะคะ ลายนี้แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ด้วยนะคะ ราคานะคะ กระปุกละหนึ่งร้อยสิบบาทนะ ซองสุ่มโมเดลการ์ตูนนะคะ นี้จะเป็นของแท้นะทุกคนราคา หกสิบ บาทนะคะ ลายที่ได้นะคะจะเป็นลายแบบตามด้านหลังเลยนะคะ ก็จะต้องลุ้นนะคะว่าจะได้ลายอะไรไปนะ ซองละ หกสิบ นะคะ Can Spinner ราคา เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ นี้จะเป็นเหมือนเกมเรียงสีนะคะ ตอนนี้เหลือแค่สีส้มสีเดียวแล้วนะแบบต่อมานะคะนี่นะจะเป็นของจิ๋วนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีตัวแม่เหล็กอยู่ด้านหลังด้วยนะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ นี่นะคะเป็นแม่เหล็กแบบนี้สามารถติดตู้เย็นได้ติดตู้เหล็กได้นะคะ ราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ สนใจลายไหนก็สามารถแคปได้เลยนะ นี่นะคะ อย่างต่อมานะคะนี้จะเป็นเซตคอเตสคริสตัลนะ ตัวนี้นะคะจะได้อุปกรณ์การทำไปนะคะแล้วก็จะมีเป็นกรอบรูปให้ด้วยนะ ถ้าทำเสร็จก็สามารถเอาใส่กรอบแล้วก็วางตกแต่งได้เลยนะคะ เซตละ แปดสิบห้า บาทนะก็นี่นะคะจะเป็นแบบสกุชชี่แล้วก็ของเล่นล็อตใหม่นะคะ ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ หรือว่าการติดตามนะคะ เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ที่คำอธิบายใต้คลิปนะ ก็สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ